สวัสดีค่ะนักศึกษานะคะ หลังจากที่ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราสร้างแบบนะคะ ตัวหัวหมวกนะคะ ก็คือชิ้นนี้นะคะ โดยที่จะเป็นตัวชิ้นหน้านะคะ ตัวนี้ ชิ้นข้างนะคะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นชิ้นข้างหลังค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะ ค่ะนะคะ ก็หลังจากที่เราสร้างแบบเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อจากนี้นะคะ ก็คือขั้นตอนการ วาดหนังนะคะ แล้วก็การตัดหนังนะคะเดี๋ยวเราไปดูแบบนะคะ ว่าหลังจากที่ชั่วโมงที่แล้วเนี่ย เราสร้างแบบนะคะ ตัวหมวกทั้ง3ชิ้นนะคะ มีอะไรกันบ้างนะคะ ค่ะชิ้นแรกนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ อันนี้ตัวชิ้นหน้านะคะ ที่เป็นตัวหมวกชิ้นหน้านะคะ ชิ้นที่2นะคะ ก็คือตัว ชิ้นด้านข้างนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่ เป็นชิ้นด้านหลังของตัวหมวกนะคะ เพราะฉะนั้นแพทเทิร์นของเรานะคะ ตอนนี้จะมีทั้งหมด3ชิ้นนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นข้างนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นด้านหลังนะคะ ก็มีทั้งหมด นะคะ3ชิ้น แต่ว่าเวลาเราไปวาดหนังจริงๆนะคะ ก็จะ อยู่ที่จำนวนว่า เราจะวาดหนังนะคะ แต่ละชิ้นนะคะ มีชิ้นไหนบ้างนะคะ ที่เราวาดนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า สิ่งที่เราจะต้องไปวาดหนังนะคะ ก็คือตัวกระเป๋าตัวหมวกนะคะ ก็คือตัวนี้ ชิ้นที่เป็นตัวหมวกชิ้นหน้านะคะ ให้นักศึกษานะคะ วาดหนังมา1ชิ้นนะคะ ก่อนนี้เราก็จะมีหนังนะคะ เพราะฉะนั้นหนังที่เราจะมาวาดนะคะตอนนี้ครูใช้เศษหนังนะคะ การวาดเศษหนังตัวนี้นะคะ เราก็ควรจะเลือกเศษหนังที่มันพอดีกับชิ้นงานของเรานะคะ ค่ะอันนี้จะเป็นหนังที่เราจะมาวาดนะคะสังเกตนะคะหนังเศษหนังที่เราใช้เนี่ยนะคะ บางทีมันจะมีรอยปากกาวาดหนังตรงนี้อยู่นะคะนักศึกษาสามารถนะคะทำความสะอาดนะคะ ก่อนที่เราจะไปวาดนะคะ สามารถใช้ตัวพวกนี้ได้นะคะ ที่เป็นตัวกาวนะคะ ตัว ยางพารานะคะสำหรับทำความสะอาดพวกนี้นะคะ ก็บางทีขึ้นอยู่กับหนังแต่ละประเภทนะคะ สามารถทำความสะอาดเหมือนกับเราทำสปาชิ้นงานก่อนในพวกนี้นะคะ สังเกตคราบพวกนี้ก็จะหายไปนะคะโอเคนะคะ ตอนนี้เราก็จะสู่ขั้นตอนการวาดนะคะ เพราะฉะนั้นการวาดหนังนะคะ ตัวนี้เป็นเศษหนัง เราควรจะวาดหนังนะคะ ให้เซฟเนื้อที่มากที่สุดนะคะ ก็คือวางให้ชิดสมมติว่าตัวนี้ เราจะให้เหลือหนังฝั่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นชิ้นงานเราก็จะชิดอยู่ฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาวางตัวนี้ปุ๊บนะคะ ปากกาวาดหนังนะคะ เราก็วาดตามตัวนี้นะคะ อันนี้นะคะ วาดตามแพทเทิร์นนะคะ ที่เรา สร้างแบบนะคะ ส่วนกึ่งกลางชิ้นงานนะคะ ตัวนี้ยังอยู่นะคะ กึ่งกลางชิ้นงานตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นจุดกึ่งกลางชิ้นงานของชิ้นนี้นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ด้านนี้ นะคะ ตัวนี้คือชิ้นที่1นะคะ ส่วนหลังจากที่เราวาดตัวนี้เสร็จนะคะ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการตัดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างแบบนะคะ เราใช้ตัวไหนในการสร้างแบบนะคะ เราก็จะใช้นะคะ วัสดุที่นำมาส่วนโค้งนะคะ ตัดด้วยนะคะก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปตัดนะคะตอนนี้เราวาดหนังให้ครบนะคะจำนวนชิ้นก่อนนะคะตัวนี้นะคะ ตัวกระเป๋าตัวหมวกนะคะตัวหัวหมวกชิ้นหน้านะคะตัวนี้เราวาดนะคะ1ชิ้นนะคะอันนี้ ต่อไปก็จะเป็นตัวด้านข้างนะคะก็คือชิ้นนี้ นะคะเราก็จะวาดมาทั้งหมด2ชิ้นนะคะตอนนี้ครูจะวาดต่อตรงนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะใช้ตัวนี้ต่อเลยนะคะ ตัวนี้ครูจะเอาชิ้นด้านนี้นะคะ วาดเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ชิ้นที่1นะคะ ให้วาดมา2ชิ้นนะคะ ด้านนี้ นะคะส่วนกึ่งกลางชิ้นงานนะคะยังอยู่นะคะ อันนี้กึ่งกลางชิ้นงานนะคะตัวนี้ อยู่ด้านนี้กับอยู่ด้านนี้นะคะด้านนี้1ชิ้นนะคะ ชิ้นที่2นะคะก็คือตัวนี้ วาดนะคะ ตัวนี้วาดนะคะ เท่ากับแพทเทิร์นนะคะอันนี้ชิ้น2นะคะตัวด้านข้าง นะคะ เสร็จแล้วกึ่งกลางชิ้นงาน นะคะตัวนี้นะคะส่วนอีกอันหนึ่งนะคะคือตัวชิ้น ด้านหลังนะคะก็คือตัวนี้นะคะ ให้นักศึกษาวาดนะคะ มา2ชิ้นนะคะโดยที่เวลาวาดชิ้นงานตัวนี้นะคะ เดี๋ยวครูให้ดูนะคะชิ้นงานที่เราวาดเนี่ยนะคะเราจะต้อง พลิกนะคะ กลับแพทเทิร์นค่ะนะคะ อย่างตัวนี้ตอนนี้ครูทำความสะอาดตัวนี้ก่อนนะคะเพราะว่าเวลาเราใช้บริเวณที่เราจะใช้นะคะ ก็ทำความสะอาดก่อนนะคะ เวลาวาดที่ครูบอกว่าเวลาวาดเนี่ยครูไม่ได้วาดแบบนี้แบบนี้2ชิ้นนะ เวลาวาดให้ศึกษากับแพทเทิร์นนะคะสมมติอันนี้จะอยู่ลักษณะนี้ ครูวาด ด้านนี้นะ ตัวนี้นะคะ โค้งตามมุมชิ้นงานนะคะ ในกึ่งกลางชิ้นงานนะคะตัวนี้ยังอยู่นะคะเวลาวาดอย่างนี้ปุ๊บนะคะนักศึกษาให้พลิกนะพลิกแพทเทิร์น วาดอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็คือตรงนี้นะคะ มันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะคะเดี๋ยวเวลาเราวางชิ้นงานเราจะเห็นชัดเลยว่า เวลาเราวางออกมาปุ๊บนะคะ ส่วนโค้งที่เป็นตัวเว้าที่ปรับตัวเลื่อนตรงนี้นะคะ มันก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะคะอันนี้กึ่งกลางชิ้นงานนะคะเพราะฉะนั้น ตัวนี้เราวาดหนังมา2ชิ้นนะคะ พอเราวาดหนังครบทั้งหมดแล้วนะคะเราก็จะไปสู่ขั้นตอนการตัดนะคะเราจะเริ่มตัดตั้งแต่ชิ้นหน้าก่อนนะคะก็คือตัวนี้สังเกตนะคะเวลาเราตัดเนี่ยตัวนี้ปกติแล้วแพทเทิร์นเนี่ยเราสร้างแบบนะคะสันทบนะคะเวลาเราตัดตรงนี้น่ะ ให้ใช้ตุ๊ตู่เป็นตัวเบรกตรงนี้นะคะตรงนี้ใช้ตุ๊ตู่เบอร์12นะคะเบรกมุมตรงนี้ก่อนนะคะ มุมตรงนี้นะ โดยใช้เวลาเราตัดปุ๊บเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องเข้าไปใน ชิ้นงานนะคะตัวนี้ เจาะมุมตรงนี้นะคะ สังเกตนะคะเวลาครูจะตัดครูจะเบรกมุมตรงนี้ ด้านล่างตัวนี้นิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปสู่ขั้นตอนการตัดนะคะโดยที่เวลาเราตัดนะคะ เราก็จะตัดแนวเส้นตรงนะคะเราก็ใช้ไม้บรรทัดตัดนะคะ ค่ะนะคะตอนนี้เราก็ตัดนะคะ เราตัดแนวตรงนี้ก่อนแนวตรงพวกนี้ก่อนนะคะสังเกตนะคะเวลาเราตัดปุ๊บนะคะตัวนี้ แนวที่เป็นแนวตรงพวกนี้นะคะ นะคะ เช่นเดียวกันนะคะด้านนี้ก็ตัดนะคะ สังเกตนะคะตัวนี้เวลาเราตัดเนี่ยให้เราตัดพวกนี้ก่อนนะคะตัดตรงพวกนี้ แล้วส่วนโค้งพวกนี้นะคะเราก็จะใช้ส่วนโค้งที่เวลาเราสร้างแบบนะคะ เราก็จะมีส่วนโค้งที่เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางตัวนี้นะคะเวลาเราวาดที่แพทเทิร์นนะคะเพราะฉะนั้นการตัดหนังนักศึกษาก็ใช้ตัวนี้เป็นตัววาดเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ครั้งแรกที่เราสร้างแบบเนี่ยจะมีแนวเส้นตัวนี้ใช่ไหมคะ ส่วนตัวนี้เราก็ใช้ส่วนโค้งตัวนี้เช่นเดียวกันนะคะ ตัดนะ ด้านนี้นะคะส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วด้านนี้นะคะ ส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ เราก็ตัด มุมนี้นะคะส่วนมุมด้านนี้ก็ตัดนะคะ สังเกตนะคะเราตัดสองข้าง นะคะพอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดตรงนี้นะคะสังเกตตัวนี้เรามีส่วนโค้ง นิดนึงนะคะ แล้วเวลาเราตัดนี้จะเป็นแนวตรงใช่ไหมคะเราก็ตัดนี้ออกก่อนนะคะ ที่จะจุดตัดกันตรงนี้นะ นะคะแล้วส่วนโค้งตัวนี้นะคะ เราก็ใช้ตัวนี้ตัดนะคะโดยที่ใช้ตัวตุตุตัวนี้นะคะเป็นตัวเบรกวางลักษณะนี้นะคะสังเกตเวลาเราตัดออกมาปุ๊บนะคะตัวนี้ก็จะขาดนะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ โค้งจากด้านนี้นะคะ นะคะเพราะฉะนั้นเวลาตัดออกมาปุ๊บนะคะตัวนี้ก็จะเท่ากับแบบนะคะตัวนี้ ค่ะนะคะตอนนี้ตัวหมวกชิ้นหน้าอันนี้เราตัดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็จะไปตัดนะคะตัวที่เป็นตัวชิ้นด้านข้างตัวนี้นะคะ2ชิ้นนะคะ ตัวนี้แล้ว เราก็จะเป็นตัวหมวกชิ้นหลังตัวนี้นะคะโอเคนะคะก็ให้นักศึกษาไปตัดนะคะชิ้นส่วนที่เราวาดแพทเทิร์นพวกนี้นะคะให้ครบทุกชิ้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสู่ขั้นตอนการประกอบชิ้นงานนะคะ ค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็ตัดชิ้นงานนะคะ ครบทั้ง 6 ชิ้นนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวนะคะ ตัวหมวกชิ้นหน้านะคะ มี 1 ชิ้นนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว หมวกนะคะ ชิ้นด้านข้างนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 ชิ้นนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น ตัวหมวกนะคะ ชิ้นหลังนะคะ ตัวนี้เราวาดหนังนะคะ ทั้งหมด 2 ชิ้นนะคะ อันนี้คือด้านข้างที่เป็น pattern นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น pattern ของตัวชิ้นหน้านะคะ เพราะฉะนั้นการวาดหนังตัวนี้นะคะ เวลาเราวาดปุ๊บนะคะ ตัวนี้จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น pattern ที่ ในส่วนของตัวชิ้นหลังนะคะ สังเกตนะคะ เวลาเราวาด pattern เนี่ย เราจะกลับด้านวาดนะคะ กับ pattern วาดนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากที่นักศึกษา นะคะ วาดหนังครบทั้ง 6 ชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไปสู่ขั้นตอนการประกอบชิ้นงานนะคะ โดยที่ให้นักศึกษานะคะ เริ่มประกอบชิ้นงานจากตัวหมวกชิ้นหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มทำจากชิ้นนี้ก่อนนะคะ ส่วนอีก 4 ชิ้นที่เหลือนะคะ ให้นักศึกษาเก็บไว้ก่อนนะคะตอนนี้เราจะมาทำชิ้นนี้ก่อนนะคะ โดยที่เราจะประกอบชิ้นส่วนตัวนี้ก่อนนะคะ โดยที่ให้นักศึกษาทากาวนะคะ ขอบด้านนี้นะคะ ประมาณ1/8นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เดี๋ยวครูทากาวตัวนี้ให้คร่าวๆนะคะ ตัวนี้นะคะ มุมด้านในตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะประกอบในส่วนตัวนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราถึงจะไปประกอบชิ้น ถัดๆไปนะคะโอเคนะคะ ตอนนี้เราประกอบนะคะ โดยที่เราใช้กาวเชื่อมนะคะ ตัวนี้เราก็ทากาวตรงนี้นิดนึงนะคะ ทาประมาณสัก1/8นะคะ ด้านนี้นะ ด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้เช่นเดียวกันนะคะ ให้สาทากาวนะคะ ประมาณ1/8นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปสู่ขั้นตอนการต่อนะคะ สังเกตนะคะ การทากาวนะคะ เราทานิดเดียวนะคะ เสร็จแล้วให้รอนะคะ รอให้กาวแห้งนะคะ ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้นักศึกษาพลิกมาลักษณะนี้ประกบนะคะ โดยที่เอา2ชิ้นประกบกันลักษณะนี้นะคะ โดยที่เวลาประกบนะคะ ให้ตัวนี้เสมอกันนะคะ ปกติแล้วนะคะ เวลาพับมาลักษณะนี้นะคะ2ชิ้นตัวนี้จะเท่ากัน เนื่องจากว่าตอนที่เราสร้าง pattern นะคะ ตัวนี้จะเท่ากันอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนี้จะเป็นชิ้นด้านในตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นชิ้นข้างนอกนะคะ ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้นักศึกษาวาดนะคะ ให้วาดขอบนะคะ เข้าไปนะคะ1/4นะคะ ขอบด้านข้างตัวนี้นะ แล้วมาตัดกัน อันนี้ประมาณ1/4นะคะนักศึกษาวาดลักษณะนี้นะ วาดประมาณ1/4นะคะ เสร็จแล้วตัวนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะ อันนี้1/4นะคะ ด้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาตัดกันนะคะ ก็คือตรงนี้สังเกตนะคะ สังเกตการวาดขอบนะคะ เราจะวาดขอบนะคะ1/4นิ้วนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเย็บ โดยทั่วไปนะคะ ครูจะให้นะคะ เย็บเข้าไปนะคะ ประมาณ1/8นิ้วเสมอนะคะ แต่อันนี้จะเป็นการเย็บนะคะ ที่เราเย็บแล้วนะคะ เราจะมีการเย็บแล้ว พลิกตะเข็บออกมานะคะ เพื่อเป็นการย้ำชิ้นงานนะคะ อันนี้โอเคนะคะ หลังจากที่เราได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนการตอกเย็บนะคะโดยที่เวลาตอกเย็บนะคะให้เริ่มจากจุดนี้นะคะ จากจุดนี้นะคะ ให้เย็บด้านเดียวนะคะด้านที่เราทากาวก็คือด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ ตอกจากจุดนี้นะคะมาถึงด้านนี้นะคะเย็บ นะคะลงมาข้างล่างนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปสู่ขั้นตอนการเย็บนะคะโอเคนะคะตอนนี้สิ่งที่เราจะตอกตัวนี้นะคะก็จะมีซี่ตอกนำนะคะ เขาเรียกว่าเหล็กตอกนำนะคะให้สายหยิบนะคะตัวนี้สามารถใช้4ซี่นะคะ2ซี่นะคะใช้ในการตอกเย็บนะคะก็คือตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ที่เราจะตอกไปพร้อมกับตัวตอกตัวนี้นะคะก็จะมีเขียงค้อนนะคะแล้วก็ อุปกรณ์ตัวนี้นะคะตอนนี้เราก็จะมีเขียงลองตอกนะคะ เสร็จแล้วเวลาเราตอกนะคะเราก็จะตอกจากจุดนี้นะคะไปหาด้านข้างตัวนี้นะคะ เราจะไปสู่ขั้นตอนการเย็บหลังจากที่เราตอกเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะตอกนะคะตอนนี้ครูจะตอกเพราะฉะนั้นเวลาตอกนะคะสมมติว่าขอบด้านนี้ครูจะตอกจะหันขอบเข้าหาตัวครูเสมอนะคะสมมติว่าครูนักศึกษานั่งอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ขอบตัวนี้ควรจะหันไปหานักศึกษานะคะอยู่ที่ความถนัดนะคะ โอเคนะคะเพราะฉะนั้นการตอกต้องหันขอบตัวนี้เข้าหาตัวเราเสมอนะคะ รูแรกนะคะให้นักศึกษาตอกจากจุดนี้นะคะ1/4นะคะ สังเกตเวลาตอกปุ๊บนะคะมันก็จะทะลุมาข้างหลังนะคะตัวนี้นะคะด้านนี้นะ โอเคนะคะเสร็จแล้วเราก็ตอกต่อมาเรื่อยๆเลยนะคะอันนี้ ด้านนี้นะ พอตัวนี้เสร็จนะคะเราก็จะไปสู่ขั้นตอนการ ประกอบชิ้นงานนะ เย็บนะคะ ตัวนี้นะคะ นะคะเพราะฉะนั้นเวลาตอกนะคะสังเกต ครูจะตอกจากจุดนี้นะคะ ตอกมาถึงด้านนี้นะคะ เสร็จเราก็จะไปสู่ขั้นตอนการเย็บนะคะเสร็จแล้วเราจะไปล้มตะเข็บกันนะคะโอเคนะคะพอได้ชิ้นงานตัวนี้นะคะเราก็จะไปสู่ขั้นตอนการเย็บนะคะโดยที่เวลาเย็บเนี่ยให้นักศึกษาเลือกสีด้ายนะคะ ปกติแล้วเวลาเย็บแบบนี้นะคะนักศึกษาควรเลือกสีด้ายที่มันแมทกับหนังนะคะเพราะเวลานักศึกษาเย็บไม่แน่นเนี่ยนะคะ มันจะไม่ค่อยเห็นสมมติว่าเราเย็บพลิกออกมาด้านนี้นะคะในกรณีที่นักศึกษาดึงไม่แน่นมันจะเห็นด้ายผุนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับนักศึกษานะคะว่าบางท่านอาจจะอยากโชว์ฝีเย็บนะคะอย่างตัวนี้ครูจะใช้สีครีมในการเย็บชิ้นงานนะคะเราก็จะไปสู่ขั้นตอนการเย็บนะคะ ค่ะนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะใช้ด้ายนะคะครูใช้ด้ายเทียนนะคะเบอร์4นะคะสีครีมในการเย็บชิ้นงานนะคะเพราะฉะนั้นการเย็บด้นถอยหลังนะคะ เราสามารถเลือกความยาวของด้ายที่เราจะใช้นะคะประมาณ 4-5 เท่า ของความยาวที่จะเย็บนะคะในกรณีที่นักศึกษาไม่อยากต่อด้ายนะก็วัดลักษณะนี้ค่ะนะคะอันนี้1เท่านะคะก็วัดไป2 3 4นะคะประมาณ 4-5 เท่านะคะ ตัวนี้นะคะเราก็ดึงด้ายมานะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปสู่ขั้นตอนการประกอบด้ายนะคะ การใส่ด้ายตัวนี้ทั้งสาบี้ปลายตัวนี้นิดนึงนะคะเพื่อง่ายต่อการใส่เข็มนะคะตัวนี้ เสร็จแล้วเนี่ยนักศึกษามีเศษหนังนะคะสำหรับการดึงนะคะ ดึงเทียนออกจากเส้นด้ายนะคะ ตัวนี้นะคะเราใช้เศษหนังตัวนี้นะคะดึง นะคะเนื่องจากว่าเวลาเราซื้อด้ายเทียนมาเนี่ยมันจะมีเทียนนะคะติดตรงบริเวณด้ายนะคะ ถ้าเราดึงตัวนี้ออกก่อนนะคะมันจะทำให้เทียนไม่ติดนะคะ ไปในชิ้นงานของเรานะคะอันนี้โอเคนะคะหลังจากที่เราดึงด้ายตัวนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปสู่ขั้นตอนการเย็บนะคะ โดยที่ให้นักศึกษาเริ่มเย็บจากตรงนี้นะคะด้นถอยหลังนะคะเริ่มจากรูที่2นะคะอันนี้ รูที่2ตรงนี้นะคะ แล้วถอยมาตรงนี้แล้วจับตัวนี้ไว้นิดนึงนะคะเสร็จแล้วเราค่อยไปเก็บค่ะนะคะถอยมารูแรกนะคะ ตัวนี้ให้นักศึกษานะคะ ย้ำซี่แรกนะคะสัก2รอบนะคะเพื่อให้ตัวนี้แข็งแรงเวลาเราเย็บนะคะด้านนี้ปุ๊บ ด้านนี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะ เย็บด้นถอยหลังนะคะ ไปเรื่อยเลยนะคะนี้ เพราะว่าตัวนี้เรามี พื้นฐานของการเย็บนะคะ ชิ้นงานแรกนะคะ โอเคนะคะก็ให้นักศึกษานะคะเย็บตัวนี้ให้เสร็จนะคะจนมาถึงตรงนี้นะคะตอนนี้เดี๋ยวเราไปเย็บกันนะคะ ค่ะนะคะตอนนี้เราก็เย็บนะคะใกล้ถึงตรงนี้แล้วนะคะพอถึงช่วงสุดท้ายนะคะที่เป็นรูท้ายๆตรงนี้นักศึกษาย้ำ นะคะย้ำชิ้นงานไว้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ นะคะเพื่อความแข็งแรงนะคะอันนี้ โอเคนะคะตัวนี้เราย้ำ นะคะย้ำตัวนี้สัก2รอบนะคะ เสร็จแล้วเราก็เก็บได้นะคะอาจจะถอยมานะคะมาเก็บรูหลังๆตัวนี้นะคะ โอเคนะคะอันนี้สังเกตนะคะการเย็บ ข้างหลังไปทางเดียวกันนะคะ ส่วนข้างหน้าก็ไปทางเดียวกันนะคะพอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะให้นักศึกษานะคะ ตัดนะคะเสร็จแล้วเก็บด้วยไฟแช็กนะคะ ด้านนี้ก็ใช้ไฟแช็กเก็บนะคะตัวที่เป็น ตัวด้ายพวกนี้นะคะแนบไปตามชิ้นงาน นะคะ สังเกตนะคะ อันนี้คือด้านนี้เราเย็บเสร็จแล้วนะคะ สังเกตเวลาเราพลิกออกมาปุ๊บนะคะตัวนี้ การเย็บชิ้นงานแน่นนะคะจะทำให้เห็นด้ายโผล่นะคะ โอเคนะคะหลังจากที่เรานะคะเย็บตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่ครูให้ทากาวนิดนึงนะคะให้นักศึกษานะคะดึงกาวที่ ออกตัวที่เป็นรอยต่อตรงนี้ออกนะคะคลี่ออกนะเพราะฉะนั้นการทากาวเชื่อมชิ้นงานในระหว่างที่เราเย็บตัวนี้นะคะ นักศึกษาไม่ต้องทาเยอะนะคะเพราะว่าเราจะต้องดึงออกในกรณีที่หลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วนะคะก็คือใช้กาวเชื่อมนิดหน่อยนะคะเพื่อเวลาเราเย็บเสร็จแล้วนะคะเราก็จะ ล้มตะเข็บตัวนี้นะคะสังเกตนะคะตัวนี้ หลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาดึงตัวนี้นะคะเพื่อจะมาล้มตะเข็บอยู่ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะเราเอาตัวนี้พลิกมาด้านนี้นะคะ เราจะต้องมีกาวเชื่อมค่ะนะคะล้มตะเข็บลักษณะนี้นะคะให้สาทากาวเช่นเดียวกันนะคะ ทากาวตัวนี้นะคะประมาณครึ่งนิ้วนะคะโดยที่พลิกตัวนี้มาปุ๊บเนี่ยมันจะมีหนังอยู่ข้างหลังนะคะนี้ นะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ ก็รอแห้งนะคะ ด้านนี้นะคะเราก็ทากาวนะคะประมาณครึ่งนิ้วตัวนี้ นะคะ โอเคนะคะตอนนี้เรามีทากาวตัวนี้เพื่อจะล้มตะเข็บนะคะเราก็จะไปสู่ขั้นตอน การเย็บชิ้นงานนะคะพอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ ด้านนี้ นะคะเราก็รอกาวแห้งนะคะเสร็จแล้วเนี่ยให้นักศึกษาใช้กรรไกรคลิปนะคะตรงนี้นะคะห่างกันประมาณสัก1 เซนนะคะ ตัดปลายตรงนี้นะคะด้านนี้นะคะ ตัดชิ้นงานนะคะอันนี้ จนไปถึงด้านนี้นะคะ สังเกตนะคะเราจะขลิบตรงนี้นะคะโดยใช้ปลายนะคะ ปลายกรรไกรขลิบลักษณะนี้นะคะ ประมาณ1 เซนนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเราค่อยล้มตะเข็บนะคะสังเกตเวลาขลิบนะคะ นักศึกษาอย่าโดนด้ายที่เราเย็บนะคะเสร็จแล้วเนี่ยให้นักศึกษาคลี่ตัวนี้ออกมานะคะ เอาตัวนี้นะคะพลิกมานะคะด้านนี้นะคะโดยที่จับตัวนี้ที่กึ่งกลางชิ้นงานลักษณะนี้นะคะ ตัวนี้เช่นเดียวกันนะคะ ไปทีละอันนะคะแกะออกมาเลยนะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็คลิกตัวนี้ออกมานะคะ ล้มตะเข็บนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ค้อนนะคะ เก็บมุมตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ด้านนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็คลิปมานิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะได้ล้มตะเข็บตัวนี้ง่ายนะคะอันสุดท้าย ตัวนี้นะคะ ด้านนี้ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะใช้ค้อนทุบค่ะนะคะล้ม ตะเข็บตรงนี้นะคะ สังเกตนะคะ หลังจากที่เราล้มนะคะตะเข็บ นะคะจะกระคลี่ออกด้านข้างตัวนี้สังเกตตัวนี้มันก็จะเรียบค่ะนะคะ ด้านนี้นะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะให้สานะคะวาดขอบนะคะโดยที่ ใช้ตัวนะคะ ปากกาวาดหนังวาดขอบตัวนี้นะคะออกมา1/8นะคะ เพื่อเราจะเย็บนะคะเย็บสองข้างตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ วาดขอบมาลักษณะนี้นะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็จะอาจจะอ้อมมานะคะ จากแนวที่เป็น ตัวที่รอยเย็บนะคะ1/8นะคะอันนี้ สังเกตนะคะ แนวตัวนี้คือแนวที่เราจะเย็บนะคะเพราะฉะนั้นการเย็บนะคะเราก็จะเว้นขอบ1/8 1/4นะคะปกติแล้วเนี่ยเราเย็บถึงตรงนี้นะคะอันนี้ก็จะเย็บนะคะจากตรงนี้เว้นจากขอบด้านข้างตัวนี้1/4เพื่อไปเชื่อมเย็บต่ออีกชิ้นหนึ่งนะคะ ด้านนี้นะคะก็เริ่มจากตัวนี้ตอกจากตรงนี้ไปนะคะเพราะฉะนั้น ตอนนี้เราก็จะตอกตัวนี้นะคะ ทุบตัวนี้นะคะล้มตะเข็บตัวนี้ให้มันดูเนียนหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปสู่ขั้นตอนการตอกนะคะโดยที่ให้นักศึกษาเริ่มตอกจากมุมนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ ตอกมานะคะมาด้านนี้ ตีคู่ค่ะนะคะ นะคะ ก็ให้เราตอกนะคะตอกจากจุดนี้นะคะ มาถึงตรงนี้ก่อนนะคะสังเกตการตอกนะคะก็จะมีแนวตอกตรงนี้นะคะโดยที่ตอกจากมุมด้านนี้นะคะ โดยเว้นขอบจากด้านนี้1/4นะคะก็คือจะเป็นรูแรกนะคะแล้วห่างจากขอบที่เราเย็บนะคะไปข้างละ1/8นะคะ ลักษณะนี้นะคะตอนนี้เราไปต่ออีกข้างหนึ่งนะคะ ค่ะนะคะอันนี้คือหลังจากที่เราตอกเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือตัวนี้นะคะสังเกตนะคะตัวนี้ เราจะตอกจากจุดนี้มาถึงด้านนี้นะคะวนหากันนะคะเช่นเดียวกันฝั่งนี้ก็ตอกจากตรงนี้มาวนหากันตรงนี้นะคะ พอนักศึกษาตอกเสร็จแล้วนะคะนักศึกษาเย็บนะคะ เย็บด้วยวิธีการเย็บด้นถอยหลังนะคะทั้งสองแนวตัวนี้นะคะตอนนี้เดี๋ยวเราไปเย็บกันนะคะก็คือ เราจะใช้ด้ายนะคะตัวนี้นะคะอยู่ที่นักศึกษานะคะว่าจะใช้ด้ายสีอะไรนะคะตัวนี้ โอเคนะคะเราก็จะไปสู่ขั้นตอนโดยที่เวลาเราเย็บนะคะเราเย็บจากจุดนี้นะคะ ให้นักศึกษาย้ำก็ได้ค่ะนะคะ อาจจะย้ำจุดนี้สัก2รอบนะคะ ด้านนี้นะคะ ถอยหลังมานะคะรูที่2ย้ำตัวนี้นิดหนึ่งนะคะสองทีแล้วกันนะคะ แล้วไปรูถัดไปนะคะ ด้านนี้นะคะส่วนตัวนี้เช่นเดียวกันนะคะเวลาเราเย็บนะคะ เราก็จะเย็บตัวนี้ให้เสร็จนะคะ ด้านนี้นะคะสังเกตนะคะการเย็บ เราจะเย็บ ด้วยวิธีการเย็บด้นไถหลังก็จะเป็นวิธีการเย็บที่ถือว่าง่ายๆนะคะตัวนี้ แต่ที่สำคัญนะคะฝีเย็บตัวนี้ด้านหน้านะคะ และด้านหลังจะต้องไปทางเดียวกันนะคะตัวนี้นะคะ โอเคนะคะบางนักศึกษาบางคนบอกว่าบางส่วนอาจจะอยู่บนขอบตัวนี้หรือบางอันก็ไม่อยู่บนขอบตัวที่เราพับได้นะคะไม่เป็นไรค่ะนะคะตัวนี้บางอันก็จะล้มนะคะแต่ถ้าปกติแล้วเนี่ยถ้าเราวาดขอบปุ๊บนะคะการเย็บนะคะฝีเย็บก็จะอยู่บนแนวตะเข็บตัวนี้นะคะแต่บางอันบางคนอาจจะหลุดขอบก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า ใช้ได้นะคะแต่ว่าเวลาเย็บนะคะ ให้สวยงามนะคะตัวนี้เดี๋ยวเราจะมีตัวที่เป็นตัว ถุงผ้านะคะเป็นตัวที่เก็บรายละเอียดข้างหลังอีกทีหนึ่งนะคะโอเคนะคะตอนนี้ให้สานะคะเย็บตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปสู่ขั้นตอนถัดไปนะคะ ค่ะนะคะตอนนี้เราก็เย็บนะคะใกล้เสร็จแล้วนะคะตัวนี้นะคะ หลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปสู่ขั้นตอนการเก็บด้ายนะคะตัวนี้ นะคะ ด้านนี้นะ ก็จะย้ำนะคะหลุดสุดท้ายว่าสัก2รอบนะคะ ด้านนี้นะคะ นะคะย้ำ2ทีนะคะ ด้านนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็เก็บนะคะตัวนี้ เสร็จแล้วก็เก็บด้ายข้างหลังนะคะ โอเคนะคะตัวนี้จะเป็นด้าน ที่เราเย็บนะคะอันนี้ฝีเย็บที่เราเย็บชิ้นหน้านะคะ ตรงกลางตรงนี้นะคะส่วนตัวนี้จะเป็นด้านหลังสังเกตนะคะก็จะมีฝีเย็บตัวนี้นะคะการเย็บนะคะสังเกตนะคะ ฝีเย็บก็จะไปทางเดียวกันนะคะนี้ โอเคนะคะให้สายเย็บตัวนี้ให้เสร็จนะคะชิ้นหน้าตัวนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวชั่วโมงหน้านะคะเรามาประกอบตัวที่เป็นตัวชิ้นด้านข้างกันนะคะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ